2 รูปค่ะ มาต้อนรับหลวงปู่ในพิธี
ทดสอบ
วางศิลาฤกษ์โรงพยาบาลแพทย์แผนทางเลือกค่ะ ในวันพรุ่งนี้คือวันที่ 5 ธันวาคม 2568 ค่ะ ส่วนนี้เป็นสามเณรจากมหาวชิราลงกรณบาลีเถรวาทราชวิทยาลัยค่ะ มีอยู่จำนวนค่ะ
น้อมนบสดทูลเกล้า
จำนวน 145 รูปค่ะ
แด่พระชินวรสัมพุทธ
เนื่องในโอกาสที่เราจะ วางศิลาฤกษ์
พระวิสุทธิธรรมะ
โรงพยาบาลแพทย์แผนทางเลือก
และเหล่าสังฆอริยชน
เราจะไปทำอะไรกันคะลูก แล้วสวดอะไรคะ
กราบขอโอกาส พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
สวดอะไรคะ เดี๋ยวจะสวดอะไร
ท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิราจารย์
มหากัจจายนะใช่ไหมเจ้าคะ
รองศาสตราจารย์ดร.
สาธุจะสวดมหากัจจายนะนะคะ ก็คือ
ผู้อำนวยการวิทยาลัย
เป็นบาลีเก่านะคะ ซึ่ง
คณะพระภิกษุสงฆ์
ในที่นี้จะมีการดำรงเอาไว้ในภาษาบาลีเก่าค่ะ
ทุกรูป ที่ได้เมตตา